ทำดีได้ดี วันนี้ เรามาวกเข้าปัญหาสำคัญสักข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาของใจของคนทั่วไป คือข้อที่พระพุทธศาสนาสอนว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ได้อย่างไร ปัญหานี้เป็นปัญหาที่จะว่ายาก ก็เหมือนง่าย ครั้นจะว่าง่ายก็เหมือนยาก ครั้นจะเชื่อก็รู้สึกว่าน่าค้าน ครั้นจะค้านก็รู้สึกว่าน่าเชื่อ รวมความว่ามันพอเจ็บๆคันๆ เห็นจะตรงกับคำที่ว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ข้าพเจ้าเลยตั้งชื่อว่า ปัญหาค้าง แล้วมันค้างใจข้าพเจ้ามาจริงๆ เมื่อเดือนมิถุนาที่แล้ว ข้าพเจ้าได้รับเชิญไปรับประทานอาหารที่บ้าน คุณมนู ยูประพัฒน์ ซอยราชครู มีหม่อมเจ้าหญิงองค์หนึ่ง ซึ่งทรงสนพระทัยในรายการอบรมนี้ มาขอดูตัวข้าพเจ้า เสร็จแล้วก็ทรงปรารภปัญหาเรื่องนี้ และรับสั่งว่า อยากให้ข้าพเจ้าแก้เสียที ข้าพเจ้ารับเรื่องไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้แก้ทั้งๆที่อยากแก้ เลยเกิดปัญหาค้าง ท่านผู้ฟังคงจะสงสัยว่าทำไมข้าพเจ้าจึงไม่แก้ จนหรืออย่างไร ถูก ข้าพเจ้ารับว่าจนเหตุผล สำหรับข้าพเจ้าเอง เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ามีกี่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อหมดว่า คนทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่มันจนด้วยเหตุผลที่จะมาระบายออกให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจ รู้เรื่องแต่อธิบายไม่ได้ ท่านผู้ฟังก็คงจะเคยใช่ไหม เช่นไปรับประทานอาหารที่อร่อยๆ ทีนี้จะพูดให้คนอื่นรู้ว่า มันอร่อยยังไง อธิบายไม่ได้ พูดได้ก็แต่ว่า อร่อย อร่อย จริงๆ อร่อยมาก มาก อร่อยเด็ดขาดเลย หรือไม่ก็ อร่อย อร่อย มันก็สุดกันแค่นี้ ความรู้อย่างนี้เรียกว่าเฉพาะตัว รู้เผื่อกันไม่ได้ เรากับลูกเมียนั่งกินข้าวล้อมวงสำรับเดียวกัน ทุกคนรู้สึกว่าอร่อย แต่ที่อร่อยนั้น ความจริงต่างคนต่างอร่อย ท่านลองอธิบายให้คนอื่นฟังได้ไหมว่า อร่อยอย่างไร ไม่ได้ เพราะความอร่อยเป็นเรื่องเฉพาะตัว ภาษาบาลีว่าปัจจตัง อย่างในบทพระธรรมคุณว่า ปัจจตังเวดิตโบ ก็คือรู้เฉพาะอย่างนี้ แต่ที่นั่นหมายถึงรู้ธรรมะ คนที่ไม่เข้าใจความหมายเลยเหมาเอาว่า พวกพุทธศาสนิก ตัดช่องน้อยเอาตัวรอด เอะอะก็ปัจจตัง ปัจจตัง ถ้าใครไม่ให้ว่าปัจจตัง แล้วจะว่าให้ว่าอย่างไรเล่า ปัญหาเรื่องทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วก็เหมือนกัน ข้าพเจ้าเชื่อว่า แทบทุกคนก็คงจะเชื่ออยู่แก่ใจ ว่าจริง แต่มันจนคำพูดที่จะอธิบายเหตุผลเท่านั้นเอง ทีนี้ ข้าพเจ้าจะพูดตามความรู้สึกในใจของข้าพเจ้าเอง คือ เอาอกเอาใจแผ่ให้ดูเลย ข้าพเจ้าเห็นว่าอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีได้ดี เวลาเขียนทั้งหมดมีสี่คำ แยกเป็นสองวรรค แล้วเวลาพูดต้องเอื้อนเสียงอย่างนี้ ทำดีได้ดี พยางค์แรกหมายความว่าบอกเหตุ พยางค์หลังบอกผล คล้ายจะมีคำถามว่าทำอะไร ท่านก็บอกว่าทำดี แล้วได้อะไร ท่านก็บอกว่าได้ดี หมายความว่าไม่ใช่ทำอย่างอื่น แล้วไม่ใช่ได้อย่างอื่น ดีเป็นสิ่งที่เราทำ แล้วเราได้ก็คือได้ดี นี่เป็นการแสดงผลงานที่ตรงตัวเป๋งเลย แจ่มแจ้งชัดเจน เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าของเราไม่ใช่แต่ฉลาดอย่างเดียว ยังซื่อตรงอีกด้วย ทำอะไรแล้วได้อะไร ทรงตรัสตรงๆ แต่ชาวโลกเป็นคนใจร้อน มองข้ามเหตุผลที่มันจะเกิดตามลำดับกันเสีย เราเข้าใจเอาว่า ที่ว่าได้ดีได้ดีนั้น หมายถึงได้ตำแหน่งสูงๆ ได้บ้านใหญ่ๆ ได้รถงามๆ ได้ตู้เย็น ได้พัดลม ถูกลอตเตอรี่ หมายความว่าเราเอาบ้าน เอาตู้เย็น เอาพัดลม เอารถ เอาเงิน เป็นดีไป ความจริงเหล่านี้เป็นผลงอกเงยมาจากดีอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ตัวดี ดีจริงๆอยู่ที่ตัวเรา เรามีดีไว้แล้ว เหมือนเรามีทรัพย์สากล เอาไปขึ้นเอาอะไรอะไรต่อไป เราลองว่าไปตามลำดับดูสิ ทำดี ได้ดี มีดี แล้วได้งาน ได้งานแล้วได้เงิน ได้เงินแล้วจึงจะได้บ้าน ได้รถยนต์ต่อไป พวกวัตถุทั้งหลายนั้นเป็นผลชั้นนอกไปอีกไกล ใครมีอะไรพอจะขีดเขียนได้บ้างใกล้ๆมือ ลองเขียนคำเหล่านี้ลงไปดูสิ เขียนจากซ้ายไปขวา เหมือนเขียนหนังสือธรรมดานี่แหละ แล้วทำลูกศรชี้จากดีไปหางาน ชี้จากงานไปหาเงิน แล้วชี้จากเงินออกไปหาบ้านรถตู้เย็นอะไรพวกนี้ หมายความว่า ดีไม่ใช่วัตถุ ดีเป็นคุณสมบัติภายใน เมื่อมีดีไว้แล้ว จึงได้งานได้การทำ ทำงานแล้วจึงจะได้ยศศักดิ์เงินทอง ได้เงินแล้ว จึงจะแยกไปเป็นบ้านเป็นรถอย่างว่านั้น ทีนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีได้ดีนะคล้ายๆกับท่านบอกว่าทำดีไว้นะ แล้วท่านจะได้สิ่งวิเศษอย่างหนึ่งไว้ในตัวคือดี เอาแค่นี้ ทีนี้ผู้ที่ได้รับคำสอนท่าน เมื่อได้ดีแล้ว จะเอาดีไปขึ้นเอาอะไรก็แล้วแต่ ท่านบอกว่าทำดีได้ดีก็ถูกแล้วนี่ ท่านไม่ได้บอกว่าทำดีได้รถยนต์ทำดีได้เมียทำดีได้ตู้เย็น ท่านไม่ได้ว่าอย่างนี้ แล้วจะว่าท่านตรัสคลาดเคลื่อนได้อย่างไร ดูรูปที่เขียนไว้เสียอีกที ดีกับรถยนต์มันไม่ได้เกิดในลำดับติดต่อกันใช่ไหม จากดีแล้วกระโดดข้ามงานข้ามเงินไปเป็นรถยนต์เลย ที่ท่านตรัสถูกเป๋งเลย แต่เรายุ่งของเราเอง หาใครจะไปพูดฟังง่ายเหมือนพระพุทธองค์ไม่มีแล้ว ทำดีได้ดี ท่านบอกว่าทำดีได้ดี ตรงตัวเลย ลองซ้อมคิดเหตุผลตามลำดับดูก็ได้ จะถาม เราปลูกต้นมะม่วงได้อะไร ถ้าตอบว่าปลูกมะม่วงได้ผลมะม่วง ผิดจังหวะ ถ้าบอกว่าได้เงิน ยิ่งผิดไปไกล บอกว่าได้บ้านได้เรือน ยิ่งผิดไปไกลอีก ตอบเสียใหม่ ปลูกมะม่วงได้อะไร ปลูกมะม่วงก็ได้ต้นมะม่วง เมื่อได้ต้นมะม่วงแล้ว จึงจะได้ผลมะม่วง ขายมะม่วงได้เงิน มีเงินซื้อบ้าน ต่อไปถึงไหนถึงไหนก็ได้ สิ่งทั้งหมดนั้นงอกเงยมาจากต้นมะม่วง เราจะว่าปลูกมะม่วงได้บ้านก็ว่าได้ แต่มันผิดลำดับเหตุผล เพราะต้นมะม่วงกับบ้านมันห่างกัน จะต้องมีมะม่วง หาบมะม่วงไปขายจึงจะได้เงินมา ได้เงินแล้วจึงจะปลูกบ้านได้ ถ้าจะว่าปลูกมะม่วงได้บ้านมันข้ามลำดับไป คล้ายจะบอกว่า คุณย่าออกลูกมาเป็นหลาน มันผิดลำดับ เพราะที่ถูก คุณย่าท่านออกลูกมาเป็นลูกท่าน ลูกท่านออกลูกมาเป็นหลาน หลานออกลูกมาเป็นเหลน เหลนออกลูกมาเป็นโหลน นี่ลำดับ หรือจะว่าอีกที ถ้าใครจะบอกว่า ก่อไฟได้กินแกง นี่เรียกว่าพูดข้ามลำดับ ที่จริงก่อไฟมันได้ไฟนั่นเอง ทีนี้มีไฟแล้วเราจะหุงข้าว จะแกงจะผัดก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้น อีกที เลี้ยงไก่ได้อะไร ถ้าตอบว่าเลี้ยงไก่ได้ไข่ก็ผิดลำดับ ถ้าจะให้ถูกต้องตอบว่า เลี้ยงไก่ เท่ากับได้ไก่ ส่วนไข่นั้นเป็นเรื่องของไก่ที่ทำให้เราอีกทอดหนึ่ง เราอยากกินไข่ไก่ แต่เราทำเองไม่ได้ จึงต้องเลี้ยงตัวไก่ ให้ไก่มันไข่ให้ คนพูดว่าปลูกมะม่วงได้ต้นมะม่วง เราก็ว่าเขาพูดถูก คนพูดว่าเลี้ยงไก่ได้ไก่ เราก็ว่าเขาพูดถูก ทีนี้ พระศาสดาของเราท่านตรัสว่า ทำดีได้ดี จะว่าท่านตรัสผิด หรือตรัสคลาดเคลื่อนได้อย่างไร ถูกของท่านแล้ว ทางชั่วก็เหมือนกัน ทำชั่วได้ชั่ว นี่ก็ตรงตัวเป๋งอีกเหมือนกัน เมื่อมีชั่วแล้ว มันจะงอกเป็นอะไรต่อไป เป็นคุกเป็นตารางนั้นอีกเรื่องหนึ่ง คุณสมบัติกับทรัพย์สมบัติ พิจารณาตรงนี้อีกนิด คือ คนเราคนหนึ่งหนึ่งมีสมบัติอยู่สองกองหรือสองชั้น คือสมบัติชั้นในเรียกว่าคุณสมบัติ สมบัติชั้นนอกเรียกว่าทรัพย์สมบัติ สมบัติชั้นในที่เรียกว่าคุณสมบัตินั้น ไม่ใช่วัตถุไม่มีตัว มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ ชั่งตวงไม่ได้ แต่มีจริง มีอยู่ในตัวคนแต่ละคนนี่แหละ รวมทั้งตัวท่านด้วย เช่น ความรู้ ความฉลาด ความกตัญญูกตเวที ความรักใคร่สงสาร เกียรติยศ ของเหล่านี้มีอยู่ในตัวใช่ไหม ท่านเองก็รู้ ท่านรับรองได้ใช่ไหมว่าจริง แต่มันไม่มีตัว ดูด้วยตาไม่เห็น ฟังด้วยหูไม่ได้ยิน เอากล้องมาขยายดูก็ไม่รู้ มันเป็นของทิพย์ สมบัติประเภทนี้เรียกว่า คุณสมบัติ นี่อย่างหนึ่ง ทีนี้สมบัติอีกอย่างหนึ่งมีรูป มีตัว จับต้องได้ ดูได้ กระทบได้ ท่านก็มีเหมือนกัน เช่น เสื้อ กางเกง นาฬิกา ปากกา เครื่องรับวิทยุ บ้าน รถ เงิน ตู้เย็น พัดลม สิ่งเหล่านี้มีตัว มีรูป ใครมีแล้วทำให้เกิดความปลื้มใจ จึงเรียกว่าทรัพย์ หรือทรัพย์สมบัติ ทีนี้พูดถึงความแน่นอน จำพวกคุณสมบัติไม่ขึ้นอยู่กับเวลา เป็นกฎเกณฑ์ที่อยู่ตัว เช่นความกตัญญูกตเวที เมื่อหลายพันปีมาแล้ว คนก็นิยมว่าดี ทุกวันนี้ใครๆก็ว่ากตัญญูกตเวทีดี และต่อไปอีกกี่พันปีข้างหน้าก็ตาม คนก็ต้องว่าดี นี่อยู่ตัว ส่วนทรัพย์สมบัติไม่แน่ สมัยหลายพันปีมาแล้ว อาจจะไม่มีตู้เย็น และไปอีกหลายร้อยปีข้างหน้า ตู้เย็นอย่างทุกวันนี้อาจจะล้าสมัย ใครๆไม่ต้องการก็ได้ เพราะฉะนั้น เราจะเอารถเอาตู้เย็นเหล่านี้ ไปเป็นผลที่แน่นอนของความดีไม่ได้ ความดีคงเป็นความดี แต่วัตถุของโลกมันแปลเปลี่ยนไปเอง ท่านผู้อ่านที่เคารพ ขอให้ท่านพยายามฉีกสมบัติทั้งสองนี้ออกจากกันให้เด็ดขาด อย่างไหนเป็นคุณสมบัติ อย่างไหนเป็นทรัพย์สมบัติ ขีดวงไว้อย่าให้มันปนกัน เอาล่ะ คราวนี้ที่ว่าทำดีได้ดีนั้น พระพุทธเจ้าตรัสถึงสมบัติอย่างไหน ถูกแล้ว พระพุทธองค์ตรัสถึงคุณสมบัติ แต่เราเอาไปปนกันกับสมบัติ มันเลยยุ่ง ซ้ำอีกนิด ดีที่ว่าได้นะ ได้คุณสมบัติ เป็นของไม่มีตัว แต่มีอยู่ในตัวท่านนั่นเอง ต้องมองด้วยตาในจึงจะเห็น บางท่านคิดไปว่า ทำดีเกือบตายไม่เห็นได้ดี นี่เป็นเพราะเราเอาตาเนื้อไปมองหาดีเข้า ก็เลยไม่เห็นดี และเลยเข้าใจว่า ไม่ได้ดี ทำดีเข้าเถอะ แล้วเราจะได้ดี คนที่มีดีอยู่ในตัว เหมือนคนมีสมบัติอยู่ในตัว ดีมันอิ่มตัวอยู่ในตัวของมันเอง ท่านที่ทำความดีย่อมรู้แก่ใจ ส่วนการสนับสนุนของคนอื่นนั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง สมบัติว่ามีเมล็ดมะม่วงอยู่สองเมล็ด เมล็ดหนึ่งเป็นมะม่วงหวาน อีกเมล็ดหนึ่งเป็นมะม่วงเปรี้ยว ทีนี้เกิดมนุษย์ที่จะปลูกมะม่วง เขาคว้าเมล็ดมะม่วงเปรี้ยวไปปลูก ให้น้ำให้ปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ ฝ่ายเมล็ดมะม่วงหวานถูกมองข้ามไปเสีย ไม่ได้เอาไปปลูก แล้วเมล็ดมะม่วงหวานจะเกิดน้อยเนื้อเสียใจว่า แม้เมื่อครั้งเราแขวนอยู่บนต้น เราอุตส่าห์รวบรวมเชื้อหวานไว้เสียเกือบตาย สูญหายหมด สู้เจ้าเมล็ดมะม่วงเปรี้ยวไม่ได้ เมื่อมันเป็นผลอยู่เปรี้ยวจะตาย มีแต่คนด่า แล้วนี่ได้รับชุบเลี้ยงอิ่มน้ำอิ่มปุ๋ย เราสิเชื้อหวานที่อุตส่าห์สะสมไว้สูญหมด เอาล่ะ ท่านเองรู้เรื่องของเมล็ดมะม่วงทั้งสองดี ลองคิดดูสิ ความเข้าใจของเมล็ดมะม่วงที่ว่า เชื้อหวานที่สะสมไว้สูญหมด เป็นความเข้าใจผิดหรือถูก ผิด ความจริงเชื้อหวานในเมล็ดมันก็ยังอยู่ เมื่อใดได้น้ำได้ปุ๋ย มันก็งอกออกมา ต่อไปก็ออกผล แล้วก็มีราคาดีกว่ามะม่วงเปรี้ยวที่เกิดก่อนจะด้วยซ้ำ เมล็ดมะม่วงหวานนั่นแหละ ที่จะถูกคัดขึ้นบนโต๊ะเสวย ถูกคัดเข้าไปอยู่ในบ้านเศรษฐี ส่วนเมล็ดมะม่วงเปรี้ยว ได้รับชุบเลี้ยงก่อน แต่พอมันมีผล คนปลูกเขาก็รู้เส้นเห็นชาติเสียแล้ว ก็มีแต่จะถูกเหวี่ยงลงถังขยะเท่านั้นเอง ท่านฟังข้าพเจ้ามานานแล้ว ท่านเชื่อข้าพเจ้ามาหลายอย่างมานานแล้ว ก็ให้ลองเชื่ออีกสักนิดเถอะว่า ความดีที่ทำไว้ไม่สูญ มันเหมือนเชื้อหวานในเมล็ดมะม่วงหวานนั่นแหละ ที่ท่านยังไม่ได้รับการสนับสนุนนั้น ความผิดมันไม่ได้อยู่ที่ท่าน ความดีของท่านได้อิ่มตัวอยู่แล้ว ท่านทำดีแล้ว ท่านก็ได้ดีไว้ในตัวท่านแล้ว แต่ท่านจะต้องรอเวลา รอสิ่งแวดล้อมอีกบ้าง จึงจะได้ขึ้นโต๊ะเสวย ขอให้ทุกคนทำใจเย็นๆ ทำความดีไว้รอเวลาที่ดีจะให้ผล เก็บดีสะสมไว้ เหมือนเมล็ดมะม่วงที่เก็บเชื้อหวานไว้ฉะนั้น ทำดีได้ดี พระพุทธองค์ตรัสไม่ผิด